ที่ดินกรุงเทพตารางวาละไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท คุ้มไม่คุ้ม มาดูกันเลยครับ แปลงนี้เนื้อที่รวม หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา หรือ หนึ่งไร่ครึ่งนิดๆโฉนดแบ่งเป็น สอง แปลง ติดถนนคอนกรีต และมีทางเข้าออกถึง สาม ทางด้วยกันนะครับ ไม่ต้องกลัวเหงาเลยครับ มีเพื่อนบ้านที่หนีความแออัดในเมืองกรุง มาปลูกบ้านสวนสวยๆกันเยอะมาก และที่สำคัญนะครับ แปลงนี้วิวสวยมากจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ ผมขายที่ดินแปลงนี้ในราคาตารางวาละ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ผมอยากแบ่งปันที่ดินสวยๆให้ทุกท่านครับ เลยขอลดให้เหลือเพียงตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท หรือแปลงละ สองล้านห้าแสน บาทเท่านั้นครับ